เอ๊ะ ก็ลืมหยิบหมวก <laughs> หยิบไม่ทันเลยนกที่ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Jump Kick Tv กันเลยครับผมจุกรูเราอยู่ในเกมต่อแพกันในตำนานนะครับ เห็นเขาเล่นมันผ่านมาผมอยากลองเล่นมา มาเลยดีกว่าผมเล่นไม่เป็นนะ อ่าหาของกัน ป๊าบก็ให้ ช่วงฟาร์มช่วงฟาร์ม เมื่อกี้มันเห็นฉลามแบบแบบ นั่นแน่ อย่าเพิ่งแดกนะ แพกูมีแค่นี้ ไม่ถึง ตรงนู้นถึงไหม ไม่ถึงเดี๋ยวรอใกล้ๆกัน มา วันนี้ อือ <coughs> ฟาร์มยาวไป นี่ ไม่โดนเว้ย ใกล้ๆเก็บเอา เนี่ยนู่นๆทำเชือกเขาเล่นมันผ่านกันมาพอจำได้อยู่ อันนี้ไว้ทำเชือก ก็ขันมาเก็บตรงนี้ เดี๋ยวตกแผ่ใช่ไหม มาติด เออ วันนี้วันนี้ เดี๋ยวขอไม้กัน ไม้โคตรสำคัญเลยฉลามมันก็เออมึงไม่มีที่ไปไงวะ เอ้ยไอชิบหาย ก็ไอ้เหี้ย <laughs> เกือบใกล้ๆใกล้ๆอย่าตกนะมึง เก็บ ใกล้ๆเก็บเอาเฮ้ย หายแล้ว กูเกือบ ต้องแต่ต่อแพแล้วเนี่ย หลายรอบหลายหลายรอบแล้ว เอ๊ะ เป็นอะไรกับแพวะเนี่ย เฮ้ยฉลามจะแดกกู วงสวิง เรียบร้อย เฮ้ยอะไรวะ อะไรกูเนี่ย อ่ะ ไม้ หลายรอบแล้วทำเนี่ย เอออันนี้มาใกล้หน่อย เฮ้ย ไอ้ กูยิ่งจะไม่มี ทำเชือก เออนี่ไง ก็ ขอต่อแพก่อน แม่ง เพิ่งเริ่มเกมเนี่ย เฮ้ยถัง ขึ้นเกาะพอดีมันทำไมขึ้นมาบนเกาะวะเนี่ย มึงอย่าเพิ่งไปไหนนะ ต้องทำใบเรือแล้วล่ะ ดูจากทรงไม่งั้นไปไม่ได้ ไม่มีขวานเดี๋ยวต้องทำขวานนะ เรืออย่าเพิ่งไปไหนนะมึง ไอ้สับปะรด อะไรลีลีลี ตรงนี้มีไม้ด้วย ช้อนช้อน ฉลามไปไหนแล้ววะ ทำใบเรือ ใบเรือมันต้อง ของไม่พอวะ ทำไงดี เดี๋ยวผมขอเวลาฟาร์ม ผมฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมคุณผู้ชม <laughs> ฟาร์มนานไปหน่อย ดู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  อันนี้คืออะไรก็ยังไม่รู้เลยมันได้มา นี่โต๊ะนี่โต๊ะทำงาน โต๊ะอัปเกรดของตรงนี้เป็น ที่นั่งชมวิวแม่งโดนแดกหมดแล้ว เพิ่งอัปเกรดของยังฟูตอนนี้ ฟาร์มจนดึกอะ เก็บเอาก็ได้นี่หว่า มามาต่อต่อ เดี๋ยวผมว่าผมจะทำไอ้นี่กัน ทำอะไรวะลืม เออขวานเผื่อเจอเกาะอะ ก็ยังดีกว่าของเต็มอ่ะแล้วต้องทำกล่องกล่องพลาสติก ขาดพลาสติกติกยี่สิบอัน แล้วก็เออเอามา ทำกล่องเก็บของ ขอวางปลามา เก็บขึ้นมาแล้วก็ เอามาวาง ข้างๆกัน นี่ เออเก็บของ อันนี้คืออะไรวะเดี๋ยวต้องทำกล่องแยกแล้ววะอาหารก็อาหารขวาน ได้แล้วเอานี่เออ นี่คืออะไรวะ เป็นเหยื่อเหรอ ขอผมดูแป๊บนึงไว้ตรงนี้ เก็บของขึ้นมา เอาปลาไปย่าง เฮ้ย อาหารจะหมดอยู่แล้ว น้ำ เออ เฮ้ย บันไดดอก เฮ้ย ตรงนี้มีเรือ ตรงนู้นมีเรือ จะไปดีป่าวะ ปั๊บ ของยังเยอะ ผู้ชม จะถึงไหมเรา ไม่ถึง เดี๋ยวกินกัน แล้วก็กินน้ำ เติมน้ำกัน ปาบก็ให้ แล้วก็ เอ๊ะ ก็ลืมหยิบหมวก <laughs> หยิบไม่ทันในนกฮิ ย่างแม่จอดเกาะดีกว่า มาทางนู้น เออ ไปทางนู้น ไปทางนู้น เออ นั่นแหละ จอดเกาะจน หาเหล็กปะ ผมขอกินน้ำกัน พับ แล้วก็เติม เข้าไป เอาไม้หมดอ่ะ ให้สองก็จอดหน้าๆหน่อยดีกว่า เออ ประมาณนี้ แจ๋ว แล้วก็ คาบของกัน มันขาดหิน ขาดของอีกเยอะเลย เอานี่ใส่ให้ไป เยอะไปป่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาเหล็กใส่ปั๊บ เรียบร้อยได้โคมไฟแล้วก็ ถังน้ำ จอดแล้ว มันคงไม่ไปไหนหรอกมั้ง เดี๋ยวขึ้นเกาะเลยดีกว่า เก็บใบเรือ ไม่ไปหรอกมั้ง ผมย่างอาหารไว้ก่อน ใส่ไป กินน้ำ กินน้ำแป๊บ แล้วก็เติมน้ำ เออโคตรแจ๋ว แป๊บแป๊บเช้าแล้ว ขาดเชือก เชือกใช่ไหม เออ ก็มีอยู่ในตัวแล้วนี่หว่า วางป่ะเฮ้ย โคตรแจ๋วเลย ขาดเชือกอีกเยอะเลย มาทำเชือกก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของมึงวะเนี่ย เกือบตายแล้วกู แดกน้ำเติมน้ำ ก็ครับ ขาดไม้อีก สอง สาม ขาดเชือกอีก ขาดนู่นขาดนี่ ใช้เปลืองอย่างวะ ก็ ทำนี่ ได้แล้วสามอัน เอ้าวางเมื่อกี้เป็นไหนวะ ฉลามแดกไป แล้วก็เอาปลาไปย่าง ปลาย่าง ขึ้นไปบนเกาะดีกว่าขึ้นไปบนเกาะกันดีกว่า เฮ้ยตกตก เอาของโยนไว้บนเรือมันจะหาย โยนไว้ก่อน เดี๋ยวมา อะไรว่าของเต็มแล้ว เอ๊ะ ของมันจะหายไหมวะ ไม่มีพลาสติกเลย ทำเชือกก่อน ของล้นว่ะโยนไว้กัน ต้องไปแล้ววะ ของเต็ม เออ ไป แต่กินน้ำเลย <laughs> ติดคอ นี่สัตว์มา หน้างูเอ้ย นี่มันคืออะไรวะชั้นวางของแล้ววะ ที่ปลูก ขาดแค่ ไอ้ นรกเอ้ยเดี๋ยวก็ช้าเหลือเกิน ขาดพลาสติกเดี๋ยวเป็นว่าลากันไปก่อนครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไปต่อ part หน้าดีกว่าบ๊ายบายบายครับ บาย จุกุ อู้ไอ้สัตว์มึงอยู่ไหนวะฮะ ฮะ หลายรอบแล้วมึงอะ โดดแทงแม่งเลยอยู่ไหนวะ แป๊บแป๊บ ขอข้ามกัน ขอข้ามกัน ตีน ตีนเดี๋ยวก่อน ลาไปก่อนครับบาย